เสียงนกกลางคืนขับกล่อม เด็กชายพลายนั่งอยู่ใต้แสงจันทร์ ฟังยายคำเล่าเรื่องนางแสงจันทร์ หญิงสาวผู้เกิดจากหยาดน้ำของพระจันทร์ ผสมกับสายธารบริสุทธิ์บนยอดเขาคีรี ใครได้เจอนาง โชคดีทั้งชีวิต แต่อย่าคิดโลภนะลูก ยายคำกล่าวเตือน กลางป่า นายคีรีกำลังเก็บสมุนไพรเมื่อแสงจันทร์สะท้อนเงาให้เห็นนางแสงจันทร์นั่งอยู่กลางลำธาร ผมยาวดำขลับ ชุดไทยพริ้วไหว เขาอึ้งในความงาม และเธอยิ้มบางๆอย่างอบอุ่น เจ้ามาที่นี่เพื่อขออะไรหรือ เสียงนางไพเราะดังสายลม นายคีรียืนตะลึงงัน ชั่วขณะหนึ่ง เขาไม่อาจละสายตา จากหญิงสาวตรงหน้าได้ หัวใจเต้นแรงอย่างไร้เหตุผล เขากลืนน้ำลายเบาๆ ก่อนจะก้มศีรษะลงอย่างนอบน้อม เสียงของเขาสั่นเล็กน้อยแต่จริงใจ ข้าหามิได้มาขอสิ่งใดดอก ข้าเพียงเดินทางมาเก็บสมุนไพรให้หมู่บ้านแล้วก็ข้าก็เห็นเจ้าโดยบังเอิญ นางแสงจันทร์หัวเราะเบาๆ ดั่งระลอกคลื่นในลำธาร ดวงตาเธอจับจ้องเขาไม่วาง เจ้าดูจริงใจ หาใช่คนที่มักเข้าป่านี้เพื่อหวังผลใดๆ นายคีรีเงยหน้าขึ้นสบตาเธออย่างกล้ากล้ากลัวกลัว ข้าชื่อคีรี เป็นหลานยายคำที่อยู่เชิงเขานี้ ข้าเคยได้ยินเรื่องเล่าถึงหญิงลึกลับแห่งป่าลึก แต่ไม่คิดว่าจะได้พบกับนางด้วยตนเอง นางแสงจันทร์ยิ้มอีกครั้ง แสงจันทร์อ่อนๆ ส่องผ่านใบไม้เหนือศีรษะเธอ ข้าคือแสงจันทร์ มิใช่หญิงใดลึกลับ หากแต่เป็นผู้ดูแลภูเขาแห่งนี้ เจ้าผู้มีดวงตาใสซื่อ หากเจ้ารักธรรมชาติจริง ข้าอาจอนุญาตให้เจ้าผ่านเข้ามาได้อีก แต่ต้องสัญญาว่าจะไม่เบียดเบียนสิ่งใด นายคีรีรีบพนมมือ ข้าสัญญา ด้วยใจทั้งดวง ข้าจะดูแลผืนป่าเสมือนหนึ่งชีวิตของข้า นางแสงจันทร์พยักหน้าเบาๆก่อนหายตัวไปกับสายน้ำ ราวกับเป็นเพียงภาพฝัน คืนนั้นเอง หัวใจของนายคีรีก็ไม่เคยเหมือนเดิมอีกต่อไป นายคีรีเริ่มทำหน้าที่เฝ้าภูเขา ร่วมมือกับนางแสงจันทร์ ปลูกพืช รักษาแม่น้ำ สื่อสารกับนกกาข้างลิง เจ้าเมืองอัมพันธ์ได้ยินข่าวจากพ่อค้าเรื่อง นางสาวงามแห่งภูเขา จึงสั่งทหารให้พาขบวนขึ้นเขา เพื่อจับตัวมาเป็นเจ้าสาวและขอพรอมตะ นางแสงจันทร์เล่าให้คีรีฟังว่า หากเธอถูกจับโดยผู้มีเจตนาไม่บริสุทธิ์ แสงของเธอจะดับสูญ และป่าจะเหือดแห้ง เจ้าให้คำสัตย์ได้ไหม ว่าจะไม่เปิดเผยทางสู่ลำธารศักดิ์สิทธิ์ คีรีสาบาน ข้าขอสาบานด้วยชีวิตของข้า ขบวนเจ้าเมืองขึ้นเขา เผาทาง ทำลายต้นไม้ จนถึงลำธาร เด็กชายพลายแอบได้ยินทหารบังคับคีรีให้พาไป หากไม่ยอมจะเผาหมู่บ้าน นายคีรีเงียบ แต่พลายตัดสินใจแอบนำพวกเขาไปยังทางปลอม ที่ยายคำเคยเตือนว่ามีต้นโพหลอกอยู่ เมื่อเจ้าเมืองย่ำเข้าสู่เขตต้องห้าม ป่าก็พลิกผัน ฟ้าร้อง พายุหมุน และเสียงของป่าดังขึ้น ต้นไม้เคลื่อนไหว เถาวัลย์พันร่างพวกทหาร นางแสงจันทร์ปรากฏขึ้นท่ามกลางสายฝน ลำแสงจันทร์สาดลงสู่ภูผา คุ้มครองผู้สัตย์ซื่อ คีรี และผู้บริสุทธิ์ เจ้าเมืองพ่ายแพ้ ติดอยู่ในเงาแห่งภูผาไม่อาจออกมาได้อีก หมู่บ้านกลับมาสงบ คีรีกับนางแสงจันทร์ยังคงเฝ้าภูเขา พลายกลายเป็นผู้สืบตำนานแทนยายคำที่ล่วงลับ แสงจันทร์ยังคงส่องในคืนใส เหมือนตำนานที่ยังไม่จบ